สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกบ้านเลยนะคะ วันนี้ครูไข่หวานจะชวนเด็กๆมาสะกดคำกับสระอะ และสระอานะคะ ทบทวนสระอะแล้วก็เริ่มสระอากันนะคะ วันนี้พร้อมแล้วไปกันเลย มาค่ะทบทวนสระอะกัน สระอะหน้าตาเป็นแบบนี้ เมื่อวานครูไข่หวานบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่ามีขีดอยู่หน้าสระอะแบบนี้แสดงว่าหน้าขีดเนี่ย เราจะต้องเอาตัวอะไรมาใส่ลูก ตัวพยัญชนะ ตัวพยัญชนะก็คือกอไก่ถึงฮอนกฮูกที่เรารู้จักกันนั่นเองอ่ะ ง่ายๆเรามาเริ่มกัน ทบทวนสระอะก่อนนะ เมื่อวานเด็กๆหลายคนอ่านออกเสียงถูกต้อง แต่ว่าก็ยังมีบางคนที่ยังอ่านออกเสียงไม่ถูกต้อง เวลาเด็กๆเอาตัวพยัญชนะมารวมกับสระอะให้อ่านออกเสียง อะ แบบไม่มีหอนำนะลูก อย่างเช่น จอจาน จอจานบวกสระอะแบบนี้ จอจานออกเสียงจอ สระอะออกเสียงอะอ่านรวมกันจออะจะนะคะ จะไป จะกิน จะเที่ยว แบบนี้ไม่อ่านออกเสียงจะนะ จออะจะไม่เอานะลูก <laughs> ไม่ถูกต้องนะคะอ่ะอีกหนึ่งตัวอย่าง มอม้า สระอะ เมื่อวานเด็กๆหลายคนอ่านผิดนะ มอม้าออกเสียงมอ สระอะอ่านออกเสียงอะ เวลาอ่านรวมกันมออะมะ อย่างเช่นมะนาว อ่านออกเสียงแบบนี้นะลูก มะนาว มะม่วง อย่างนี้ค่ะ เราไม่อ่านออกเสียงมะนาว มะม่วง อย่างนี้นะลองดูหัด ออกเสียงกับสระอะใหม่นะสระอะหน้าตาเป็นแบบนี้ทบทวนคร่าวๆ ต่อไปเราเริ่มต้นที่สระ อาสระอาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นโค้งๆคล้ายๆไม้เท้าแบบนี้เลย เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าสระอะกับสระอาเนี่ยเขามีอะไรเหมือนกัน เห็นไหมเขามีขีดอยู่ข้างหน้าเหมือนกันครูไข่หวานบอกแล้วมีขีดอยู่ตรงไหน เอาตัวพยัญชนะไปใส่ตรงนั้น พยัญชนะคือตัว กอไก่ถึงฮอนกฮูกเหมือนเดิม ตัวอะไรก็ได้ มีขีดอยู่ตรงไหน เอาตัวพยัญชนะไปใส่ตรงนั้น มาเริ่มกันเลย ง่ายๆ สระอา เอ เอาคำว่า อะไรดีนะเริ่มต้นที่ตัวแรกเลยละกันกอไก่ สระอา กอไก่ออกเสียงกอ สระอาอ่านออกเสียงอา กอไก่สระอาอ่านกอ อากา เอาใหม่ เริ่มใหม่อีกตัวหนึ่ง ตัวอะไรคะเนี่ย งองู งองูอ่านออกเสียงงอ งอบวกสระอาที่อ่านออกเสียงอา อ่านงออา งา อย่างเช่นงาช้างเนี่ย แบบนี้เลยเขาเรียกงา งออางา สระอาอ่านออกเสียงง่ายขออีกสองตัว นอหนูแล้วกัน บวกกับสระอา นอหนูบวกสระอาอ่าน นออานา ต่อไป อีก หนึ่งตัวหัดสะกดไปพร้อมๆกัน ตัวนี้พยัญชนะตัวนี้คือตัว สอเสือเก่งมากสอเสือ บวกกับสระอาอ่านสอ อาสา ง่ายๆใช่ไหมคะวันนี้สระอา เหมือนเดิมทั้งสระอะ และ สระอา จะอยู่ข้างหลังพยัญชนะ อยู่ข้างหลังพยัญชนะนะคะเด็กๆ ง่ายๆใช่ไหมล่ะอ่ะใครที่ หัดเขียน หัดสะกดเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมส่งคลิปมาอวดกันนะคะ